สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ ในวันพรุ่งนี้ เป็นวันเกิดของเพื่อนร่วมห้องของ ลิปดา นะครับแต่ทว่า ลิปดาดัน ลืมวันเกิดซะงั้นเลย นะครับ และที่สำคัญ ลิปดายังไม่ได้ซื้อของขวัญให้เพื่อนร่วมห้องในงานวันเกิดพรุ่งนี้เลยนะครับลิปดาจะทำยังไงดีนะครับ ลิปดาจึงชวนพอลล่า ไปซื้อของขวัญนะครับที่ห้างสรรพสินค้านะครับแต่ก็ดันเกิดปัญหาขึ้นมาอีกนะครับ ลองไปดูซิว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะจะเป็นยังไงและ ลิปดาจะแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับในคลิปที่ชื่อว่าการแบ่งย่อยปัญหา ไปชมกันเลยครับ
ตอนของขวัญจากลิปดา
ลิปดา ลิปดา จะไปกันหรือยังอะ
โพล่า มาตอนนี้มีอะไรเหรอ
ลิปดาลืมแล้วหรือไง ที่พรุ่งนี้มีงานวันเกิดเพื่อนร่วมห้องไง
เอ๊ะ จริงด้วยสิ ลิปดายังไม่ได้ซื้อของขวัญเลยนี่นา
ว่าแล้วเชียวว่าต้องลืม
เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย ลิปดานึกไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรดีอะ
งั้นเราไปที่ห้างสรรพสินค้ากันดีกว่า มีของให้เลือกซื้อเยอะแยะ จะได้เดินดูกันก่อนได้
โอเค โอเค ไปกันเลย ว้าว ลิปดาไม่ได้มาห้างสรรพสินค้านานแล้วนะเนี่ย ยังใหญ่โตไม่เปลี่ยนเลยอะ
โธ่เอ้ย ก็จะให้ห้างหดเล็กลงได้ยังไงล่ะ
อ๋อไม่ต้องแก้ให้ลิปดาก็ได้นะโพล่า แค่พูดเอาอารมณ์เฉยๆอะยะ ว้าว นี่นี่โพล่า หรือว่าเราจะซื้อขนมไปเป็นของขวัญดีล่ะ
ดูท่าทางลิปดาจะอยากกินมากกว่าละมั้ง โพล่าว่าอย่าดีกว่า ในงานก็น่าจะมีขนมเยอะอยู่แล้ว
งั้นอดทนรอไปกินในงานดีกว่าเนอะ
อะไปหาของขวัญกันต่อเถอะ
<laughs>
ทางนี้ลิปดา ใช่แล้ว เราซื้อของเล่นเป็นของขวัญกันเถอะ ยังไงก็น่าจะชอบนะ
จริงด้วย เอาสิ เอาสิ โอ้โหโพล่า ของเล่นเต็มไปหมดเลย
จริงด้วย แบ่งเป็นหลายประเภทเลยด้วย ทั้งเกม หุ่นยนต์ ตัวต่อ ตุ๊กตาของจำลอง โว้ย อยากได้ทั้งนั้นเลย
ของเล่นเยอะแบบนี้แล้วเราจะใช้วิธีไหนเลือกของเล่นไปเป็นของขวัญดีล่ะโพล่า เกิดปัญหาขึ้นซะแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีนะเอาแบบนี้ก็แล้วกัน เอานี่แหละ ช่วงเนี้ยทำอาหารกำลังฮิต เอานี่เป็นของขวัญอนาคตเพื่อนเราอาจจะได้เป็นยอดเชฟไปเลยนะเย้
เฮ้ย เดี๋ยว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 ลิปดา เพื่อนเราเป็นผู้ชายนะ จะซื้อของเล่นผู้หญิงไปเป็นของขวัญได้ยังไงอะ
ก็ลิปดารู้ได้ยังไงแล้วว่าเพื่อนของเราจะชอบอะไรอ่ะเอาอันนี้แหละลิปดายังอยากได้เลยเพื่อนของเราน่าจะชอบเหมือนกันนั่นแหละ
ใจเย็นๆก่อนสิ ลิปดาอย่าเอาทุกอย่างมาคิดปนกัน เรามาค่อยๆคิดกันไปทีละส่วนทีละส่วนดีไหม จะได้ทำให้ตัดสินใจเลือกได้ง่ายขึ้นนะ เริ่มจากข้อแรก เพื่อนเราเป็นผู้ชาย ก็ต้องเลือกของเล่นที่ผู้ชายเล่น แล้วมาดูกันว่าเพื่อนเราอายุเท่าไหร่ จะได้ดูของเล่นที่เหมาะกับวัยของเพื่อนเรา และที่สำคัญของขวัญที่เพื่อนเราจะได้ไปแล้ว จะได้ใช้ประโยชน์อะไรต่อไป
โพล่าบอกแบบนี้แล้วก็น่าจะเลือกของขวัญได้ไม่ยากแฮะ
ลองใช้วิธีแยกปัญหานี้ไปเลือกซื้อของขวัญกันเถอะ เป็นยังไง ลิปดาเลือกได้หรือยังว่าจะเอาอะไรเป็นของขวัญน่ะ
ได้แล้วลิปดาเลือกนี่หุ่นยนต์เป็นไงล่ะเพราะว่าเหมาะสมกับทั้งเพศและอายุของเพื่อนเราและยังให้ประโยชน์ช่วยเสริมความรู้ทางเทคโนโลยีอีกด้วย
เห็นไหมลิปดา แค่แบ่งแยกปัญหาเป็นส่วนๆ ก็ทำให้เราแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายๆและรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาแล้ว
แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาใหม่ซะแล้วล่ะ
อะไรเหรอลิปดา
ลิปดาลืมเอากระเป๋าตังค์มานะสิ ขอยืมโพล่าก่อนได้หรือเปล่า
เฮ้ย จริงๆเลยนะ ลิปดาเนี่ย สิ่งที่โพล่าบอกลิปดาก็คือ การคิดอย่างละเอียดเพื่อมองหาปัญหาที่แท้จริงว่าคืออะไรจ้ะ ซึ่งสามารถทำได้หลายอย่าง เช่น การแบ่งภาพปัญหาออกเป็นส่วนๆ และทำการจัดเรียงใหม่ วิธีการแบ่งแยกปัญหาออกเป็นส่วนย่อยๆ เพื่อให้ง่ายต่อการแก้ไขปัญหา ทำให้เราแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ทุกคนก็ลองเอาไปใช้เมื่อเจอปัญหายากๆในชีวิตประจำวันกันได้นะจ๊ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ การแบ่งย่อยปัญหานะครับที่พอลล่ามาบอกนะครับว่าปัญหาก็คือว่าเพื่อนของลิปดานะครับก็คือเป็นผู้ชายนะครับก็แบ่งเพศก่อนนะครับแล้วก็แบ่งช่วง อายุนะครับแล้วก็ดูว่าของขวัญที่จะให้นั้นนำสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่า นะครับนั่นคือการ แบ่งย่อยของปัญหานะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ